ซิมเทพ Max ร้อยคืออะไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะซิมเทพ Max ร้อยเนี่ยมันเป็นการฟิวชั่นกันนะคะระหว่างความเร็วของ Pro Max Speed แล้วก็ปริมาณเน็ตของซีรีส์ร้อยกิกนะคะความเร็ว หนึ่งพัน เมกบวกกับปริมาณเน็ตหนึ่งร้อยกิกนะคะแล้วก็ตุ้มเกิดเป็นซิมเทพ Max ร้อยค่ะซิมเทพตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เน็ตความเร็วสูงๆและปริมาณที่ค่อนข้างเยอะทำอะไรได้บ้างดูหนังฟังเพลงเล่นเกมไลฟ์สดได้หมดนะคะความเร็วพันเมกหรือว่าหนึ่งกิกเนี่ยมันเยอะมากๆนะทุกคนและปริมาณหนึ่งร้อยกิกเนี่ยมันก็เป็นปริมาณที่เยอะเช่นเดียวกันมันสามารถทำให้คุณเนี่ยดูหนังได้ประมาณ สามสิบ เรื่องต่อเดือนในความชัดระดับ ทู เค นะคะและถ้าคุณดูต่ำกว่านั้นเช่นอย่างแกมาแกมดูแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ดูได้มากกว่านี้อีกนะอ่ะเห็นอย่างนี้ราคาไม่แรงเลยเริ่มต้นเพียงวันละเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Melonthai เลยค่ะอย่าลืมนะคะซิมเทพต้อง Melonthai